กราบเรียนถามท่านอาจารย์ ปัญหานิดหนึ่งไม่ทราบว่าจะซ้ำกับที่ท่านอาจารย์ได้ อธิบายไปแล้วนะครับ คือปัญหาที่ผมอยากกราบเรียนถามนี้ เป็น รูปว่า ตามบทที่สวดมนต์ที่ ภัทเทกรัตตตนะ คาถานี้นะครับ ไม่ให้ ไม่ให้บุคคลเราเนี่ยคิดถึงเรื่อง เอ่อเรื่องที่เป็นอดีตและเรื่องที่จะเป็นเป็นอนาคตนี่นะครับ ไอ้นี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับความทุกข์ทางด้านกามหรือว่าเป็นเรื่องความทุกข์ทางด้าน อื่นทั้งหมดของมนุษย์ครับที่ เกิดมีมนุษย์บางคนหรือว่าเพื่อนฝูงเราบางคนนี่นะครับ เกิดวิตกกังวลในเรื่องที่ เรื่องเขาคิดในเรื่องที่เป็นอดีตมาแล้วแล้วก็วิตกกังวลในเรื่องที่จะเป็นไปในอนาคตเนี่ยเราจะมีธรรมะใน ข้อไหนบ้างครับที่จะแก้เขาได้ไหมเขาคิดถึงเรื่องเหล่านี้
คำอธิบาย ในบาลีก็มีเหมือนกันแหละคือคำที่ไม่ ผูกพัน กับไม่อาลัยกับที่แล้วมาไม่ไม่หวังกับอนาคต คือพูดกันให้มัน ชัดเจนก็ ไอ้สูตรนี้ก็มันตั้งชื่อว่าภัทเทกรัตติสูตรภัทเทกรัตติคาถา แสดงไอ้ลักษณะของภัททบุคคล คือคนที่แจ่มใสงดงาม แจ่มใสในที่นี้ภัททะนี่ก็คือว่า สดชื่นแจ่มใสเป็นสุข นี่ถ้าต้องการจะเป็นคนสดชื่นแจ่มใส เป็นสุขมีลักษณะอย่างนั้น ก็อย่าอาลัยในอดีตแล้วก็อย่าหวังในอนาคต ใช้คำธรรมดาก็ต้องใช้รวบรัดอย่างนี้ อาลัยในเรื่องของกิเลสที่เป็นอดีต ก็อย่าหวังในเรื่องที่เป็น ของกิเลสเรื่องของกิเลสในอนาคต ใช้คำธรรมดาเป็นภาษาไทยก็ใช้คำว่าอาลัยในอดีต คืออาลัยในเหยื่อ ของกิเลส ในอดีต แล้วก็อย่าหวัง อาสา อาสาแปลว่าหวัง ในเหยื่อของกิเลสในอนาคต อย่าแผ้วทางทางให้กิเลสในอนาคต แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่รู้เรื่องอดีตไม่รู้เรื่องอนาคต แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ ศึกษาเรื่องอดีตหรือเรื่องอนาคต เดี๋ยวนี้เรามันอาลัยในเรื่อง ที่ ที่ผูกพันที่ยึดถือของกิเลสนะ ในอดีต ไม่รู้จักปล่อยวางไม่รู้จักสิ้นสุด อย่าอาลัย ในสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นมาแล้วในอดีต ก็อย่าอาสา หรือหวังสำหรับจะยึดมั่นถือมั่นในอนาคต เท่านี้ก็พอ ความหมายมันก็พอ เอาอดีตมาศึกษาก็ได้เอาอนาคตมาวางแผนการก็ได้ แต่ไม่ใช่เพื่อจะไปยึดมั่นถือมั่นให้ให้เกิดการยึดมั่นถือมั่นที่เป็นกิเลสในสิ่งใด ทำให้ถูกอย่างยิ่งอยู่ในปัจจุบัน ตัถะตัถะวิปัสสติเห็นแจ้งอยู่ในกรณีนั้นๆในปัจจุบันนี่ ก็เหมือนอย่างนี้ถ้าเอาอดีตมาพิจารณาอยู่เดี๋ยวนี้ก็เห็นแจ้งในอดีต หรือว่าอนาคตถ้าพลาดเผลอเลวโง่อย่างอดีตมันก็จะมีความทุกข์อย่างอดีต นั้นจะหยิบอะไรมาพิจารณาก็แจ่มแจ้ง ในกรณีนั้นๆอยู่ในปัจจุบัน ก็ต้องยึดถือขันธ์ในอดีต ก็เรียกว่า อะไรในอดีต หมายมั่นขันธ์ในอนาคต ก็ มีอาสาในอนาคต ล้วนแต่เป็นกิเลสด้วยกัน อะไรในอดีตก็ด้วยอำนาจของกิเลส คือว่าอาลัยอาวรณ์ อย่างถอนไม่ได้ มีตัวตนในอดีต แล้วก็ยังอาลัยอาวรณ์อยู่ ที่นี่ก็ หมายมั่น อย่างใดอย่างหนึ่งในอนาคต สำหรับตัวตนในอนาคต คนชนิดนี้จะซูบเศร้าทนทรมานเผาลนไม่แจ่มใส ภัทเทกรัตตะมีราตรี มีอายุอยู่วันเดียวก็แจ่มใสก็น่าชม เราแปลมันว่าน่าชม พัทธะมันแปลว่าเจริญน่าดูสวยน่าดูน่าดู อย่าเอาเรื่องในอดีตมาทำให้เสียเวลา นะ แต่ทำให้เป็นสติปัญญาได้ อย่าเอาเรื่องในอนาคต มาทำความ เผาลนกับจิตใจ แต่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 จะมาพิจารณาเพื่อจะควบคุมมันให้ถูกต้องนี่ได้ เป็นของเป็นการปฏิบัติที่ถูกต้อง เราจะรู้เท่าทันอนาคต เพราะว่าอารมณ์ทุกอย่างมันจัดเป็นอดีตเป็นปัจจุบันเป็นอนาคตได้ หรือว่าขันธ์รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอย่างนี้ มันจัดเป็นอดีตปัจจุบันและอนาคตได้ เราจะละความอาลัยในขันธ์ในอดีต จะไม่อาสาหวังในขันธ์อันเป็นอนาคต และขันธ์เป็นปัจจุบันนี่ ศึกษาแก้ไขทำให้หมดปัญหา อดีตมันล่วงไปแล้วให้มันแล้วไป ในส่วนที่มันเป็นเรื่อง เป็นเหตุเป็นผลเป็นกรรมเป็นอะไรต่างๆนี่เลิกไปเสีย แต่มันก็ยังเอามาใช้เป็น เป็นพยาน เรียกเป็นพยานเป็นการศึกษาเป็น หาความแน่นอน เกี่ยวกับธรรมะได้ เพราะเรื่องในอดีตทุกเรื่องมันเป็นสันทิฏฐิโก อยู่ในใจ ไม่ใช่ศึกษาได้ เรื่องในอนาคตไม่มีสันทิฏฐิโก มันได้แต่มาดหมายคำนึงคำนวณ แต่เราก็ อาจจะควบคุมได้โดยมีความรู้รู้มีความรู้ความเข้าใจ มีปัญญาเดี๋ยวนี้อย่างเพียงพอ นั่นจึงเน้นว่าจงให้ทำสติปัญญาเดี๋ยวนี้เพียงพอแล้วมันจะควบคุมอดีตอนาคตเอง ทำปัจจุบันให้ดีแล้วอนาคตจะถูกควบคุมเอง เพราะปัจจุบันนี้มันแจ่มแจ้ง เราจะอดีตมาศึกษามาศึกษาได้ แล้วก็ศึกษาอยู่ในปัจจุบัน เพื่อควบคุมอนาคต ในอนาคตนั้นไม่มีอะไรที่จะเอามาศึกษานะมันเอามาศึกษาไม่ได้เพราะมันยังไม่เกิดนะ เราก็มีหน้าที่เพียงว่า จะมีสติปัญญาพอที่จะควบคุมอนาคต ได้ ไม่ให้มันเกิดทุกข์ขึ้นมา ปฏิกังเขนะมันหวัง มันหวังที่จะได้ นี่เราไม่ได้หวังที่จะได้เราหวังที่จะควบคุมมันอย่าให้กลายเป็นความทุกข์ขึ้นมา มันคนละคำพูด ไม่ได้หวังจะได้อะไรจะเอาอะไรเอาสุขสนุกสนานอร่อยอะไรในอนาคตมา แต่หวังจะควบคุมอนาคตอย่าให้เป็นพิษขึ้นมา มีอะไรอีกไหมปัญหานี้คุณว่าไปได้หมดถ้ามีอะไรจะถามอีกเกี่ยวกับปัญหานี้ก็ถามอีกได้
คือปัญหานี้รวมทั้งเรื่องที่ไม่ใช่ เกี่ยวกับเรื่อง ทุกข์ด้วยใช่ไหมครับที่อาจารย์ตอบ
ทุกข์ เกี่ยวกับทุกข์
คือถ้าเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ ไม่ใช่ทุกข์ก็เอามาศึกษา
อย่าให้มีความทุกข์เกิดขึ้นในอนาคต
ครับ
เอาความทุกข์ในอดีตมาศึกษาในปัจจุบันให้เข้าใจจนว่า จะควบคุมไม่ให้เกิดความทุกข์ขึ้นในอนาคตนะ นั้นเราจะเราจะทำไม่ทันเราจะไม่จะทำไม่ ไม่มากพอที่จะ ที่จะป้องกันความทุกข์ในอนาคต
ครับ
เอาความเอาความเคยชินแต่หนหลังมาเป็นพยาน มาทำให้เราเกิดความกลัวทำให้เราเกิดความละอาย เกิดความเข็ดหลาบไม่อยากจะซ้ำรอยอย่างนั้นอีก อย่างเดียวนี้เรามานั่งใคร่ครวญพิจารณาอยู่ในที่อันสงบสงัด ว่าความโง่ในอดีตเป็นอย่างไรความผิดพลาดเผาลนโดยความทุกข์เป็นอย่างไรในอดีตนะเพราะเรา ทำผิดอย่างไรเท่าไร อันนั้นนะจะต้องไม่ผิดอีก เราจะรู้แจ้งมันเสีย ไม่ให้มันซ้ำรอยอีกในอนาคต ไอ้ที่ว่าความทุกข์มันหมายถึงอาลัยอาวรณ์แม้ล่วงไปแล้วก็ยังเอามาทุกข์ แล้วยังไม่มาถึงข้างหน้าก็ยังเอามาทุกข์ ก็มาทุกข์อยู่ที่ปัจจุบันนี่อย่างนี้มันขาดทุนวินาศเลย แม้แต่ผลกรรมผลชั่วความบาปอะไรก็ตาม กลับใจที่จะไม่ทำอีกต่อไปแล้วก็ไม่ต้องเอามา ทรมานจิตใจ เป็นว่าเลิกกัน มันแก้บาปหรือแสดงอาบัตินะเพื่อมันเลิก กันทีกับอดีตที่เลวร้าย ตั้งหน้าตั้งตาทำแต่ความถูกต้อง ความดีอะไรไปจน จนความชั่วในอดีตไม่มีโอกาสให้ผล เพราะเดี๋ยวนี้มันอัดอยู่ในความดีความถูกต้อง
ผมขอกราบเรียนต่ออีกนิดนึงครับหมายความว่าคนที่เอานำเอาเรื่องเหล่านี้มาคิดเขามีกรรมเป็นของตัวเอง แต่อดีตมาหรือยังไงครับตามที่ท่านอาจารย์ เรียนมา
นั่นก็สอนในเบื้องต้นเพื่อป้องกันไม่ให้ทำกรรมชั่ว เพื่อให้รู้สึกว่าเรามีกรรมเป็นของตัวนะอย่าไปทำที่ไม่น่าปรารถนาเข้านั่นเอง เบื้องต้น แต่เบื้องปลายเขาต้องการให้ไม่ไม่ทำกรรมไม่ไม่ ไม่มีเจตนาที่จะทำกรรมจะอยู่เหนือกรรม เดี๋ยวนี้เมื่อยังเป็นคน เล็กๆสำหรับธรรมะยังเป็นเด็กๆต่อธรรมะเนี่ย ให้ถือหลักมีกรรมดีกรรมชั่วทำกันแล้วต้องรับผลกรรม เราก็จะระมัดระวังไม่ทำกรรมชั่วจะทำแต่กรรมดี เสวยผลแห่งกรรมดี นี่มันยังเป็นเด็กๆอยู่สอนอย่างนี้ พอโตขึ้นเต็มที่แก่รอบแล้วโอ้ย กรรมชนิดไหนก็ไม่ไหวโว้ยจะต้องเป็นไปตามกรรมนี่พอที่ เราจะไม่เป็นไปตามกรรมเราจะไม่ทำอะไรให้เป็นกรรม เราจะอยู่เหนือกรรมว่าสิ้นกรรมทันที สองขั้นตอนอยู่ ที่เอามาสวดนั้นเป็นขั้นตอนแรกนะ เรามีกรรมเป็นของตัว ไม่พ้นจากการรับผลแห่งกรรมไปได้ นี่เรื่องขั้นขั้นตอนต้น แต่ในที่สุดเราอยู่เหนือกรรมได้สิ้นกรรมได้ นี่มันอีกอีกตอนหนึ่ง ตอนที่จะเป็นพระอรหันต์ก็อยู่เหนือกรรมหรือสิ้นกรรมได้ ที่ว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้นี่ก็ สอนกันเบื้องต้นนี่ สอนให้ไม่ประมาทนะ เรามีความเจ็บเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บ ไปได้มีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ แต่ไอ้ธรรมะแท้ธรรมะจริงตัวจริงมันสอนให้อยู่เหนือ เกิดแก่เจ็บตายอยู่เหนืออำนาจเกิดแก่เจ็บตาย เดี๋ยวนี้มันยังไม่รู้อะไรก็สอนให้ไม่ประมาท รีบทำแต่ความดี ต่อสู้กับความเกิดแก่เจ็บตาย เมื่อมีปัญญามากเข้ามากเข้ามากเข้ามันจะเลื่อนระดับไปถึงว่ามัน อยู่เหนืออำนาจของความเกิดแก่เจ็บตาย ไม่มาทำจิตนี่ให้เป็นทุกข์ได้ เพราะไอ้สิ่งที่เรียกว่าความเกิดแก่เจ็บตาย คือไม่เกิดความรู้สึกว่าตัวตนขึ้นมาในจิตใจอีก เมื่อไม่เกิดความรู้สึกว่าตัวตนขึ้นมาในจิตใจอะไรมันก็ไม่มี มันก็เท่ากับไม่มี หลุดพ้นจากความยึดถือว่าตัวตน ความคิดว่าตัวตน นี่เป็นกรงขังอันใหญ่หลวง สวยสดงดงามไม่อยากจะออกไปจากกรงขังนี้ เราไปดูเพื่อนเพื่อนของเราคนหนุ่มอะไรที่เป็นเพื่อนเพื่อนของเรา เขาไม่อยากจะออกไปจากกรงขังนี้ คือความเป็นทาสของกิเลส ทางตาทางหูทางจมูก ทางลิ้นทางกายทางใจ กรงขังในอดีตก็ไม่ไม่อยากจะละทิ้ง แล้วยังจะสร้างกรงขังในอนาคต เสียมาอีก ปัจจุบันนี้ก็อยู่ในกรงขัง กรงขังของอวิชชา เราก็มองดู ให้เห็นมองให้เห็น อวิชชาคืออะไร ยึดมั่นถือมั่นคืออะไร กรงขังของอวิชชา คือตัวความยึดมั่นถือมั่นที่สร้างขึ้นโดยอวิชชา แล้วมันก็ขัง ขังสัตว์คนนั้น คือจิตของสัตว์นั้นให้ติดอยู่แต่ที่ตรงนี้ คือยึดมั่นถือมั่นยึดมั่นถือมั่นแล้วในอะไรก็ตามมันก็เป็นความทุกข์ พูดให้เป็นเรื่องจริง มันก็กลายเป็นเรื่องธรรมดาสามัญธรรมะนี่ ถ้าไม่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 พูดเป็นเรื่องจริงพูดคำนวณคาดคะเน มันก็กลายเป็นเรื่องเนื้อที่จะรู้ได้ ยากที่จะรู้ได้ เป็นเนื้อธรรมชาติไปเสีย ที่จริงมันเรื่องธรรมชาติแท้ๆนี่ ถ้าเราเข้าใจแล้วจะเห็นเป็นเรื่องธรรมชาติแท้ๆไม่มีเนื้อธรรมชาติ ที่ไม่อาจจะรู้ได้หรือไม่อาจจะ ควบคุมได้ไม่มี เพียงแต่ว่าต้องมีสติปัญญาเพียงพอกันนะ เมื่อสี่สิบปีมาแล้ว ฝรั่งมันก็ยอมรับนะ ไอ้คำว่า supernatural supernatural ไอ้เหนือธรรมชาตินะมันยอมรับกันใช้กันอยู่เมื่อสี่สิบห้าสิบปีมาแล้ว เดี๋ยวนี้คำนั้นกลายเป็นคำเด็กเล่นไปแล้วไม่คือว่าไม่มีอะไรที่ supernatural มันลดลงมาเหลือเป็น spiritual ความละเอียดลึกซึ้งในระดับที่เป็นของธรรมชาติเนี่ย นั่น ที่ที่สมัยก่อนจะพูดว่า supernatural เดี๋ยวนี้มาพูดเป็น spiritual มันละเอียดลึก แต่มันก็ ไม่เหนือธรรมชาติไปได้ ต่อไปเรื่อง spiritual นี่จะกลายเป็นเรื่องง่ายธรรมดาเปิดเผยเหมือนกับเรื่องวัตถุไปกัน มันก็ไปเข้ารูปเข้ารอยกับเรื่องของเราในพุทธศาสนา คือเป็นพระอรหันต์แล้วจะเห็นเป็นธรรมดาเป็นของเป็นธาตุตามธรรมชาติไปหมด แม้แต่พระนิพพาน คนที่ยังไม่รู้จักพระนิพพานก็เห็นพระนิพพานเป็น supernatural พอเห็นว่าอยู่ในในวิสัย ในความสามารถในวิสัยของเราพระนิพพานก็ลดลงมาเป็นเรื่อง spiritual ที่พอเรารู้มากจนถึงมีได้ถึงได้เป็นอยู่ได้ก็ลดลงมาเหลือเป็นเรื่องธรรมดาสามัญ เหมือนกับวัตถุธรรมดา เป็นเรื่องธาตุตามธรรมชาติไป เนี่ยธรรมะมันมีไกลมีครบหมดดักอยู่แล้ว ที่การศึกษาในโลกปัจจุบัน เดินขึ้นไปไม่ถึง ต่อไปมันก็จะถึงคือมันมีอยู่แล้ว แต่ที่ว่าลึกลึกลึกมันไม่ได้ลึกอะไรมันมีอยู่แล้วเคยเห็นกันแล้วเคยพูดกันแล้ว เป็นธรรมดาสามัญไปแล้ว เป็นธาตุตามธรรมชาติไปหมดไม่ยกเว้นอะไร เดี๋ยวนี้เราไม่ไม่เห็นว่าเป็นธาตุตามธรรมชาติ แล้วก็จัดให้เป็นสิ่งลึกซึ้งบ้างสูงสุดบ้างเหนือธรรมชาติบ้าง นั่นต่อไป คุณคุณก็อาจจะเห็นว่าโอ้ไอ้เรื่องที่ ที่ชนะกิเลสเนี่ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเกินธรรมชาติ เรื่องที่คนเราจะไม่มีกิเลสนั่นไม่ไม่ใช่เรื่องเกินธรรมชาติ คือพระอรหันต์เป็นบุคคลที่ไม่มีกิเลส ไม่ใช่เรื่องเกินธรรมชาติ เป็นเรื่องธรรมชาติตามธรรมชาติ คนที่ไม่รู้ หรือวันแรกได้ยินมันก็โอ้มันสุดวิสัยนี่มันเหนือธรรมชาติ เอาคำว่าเหนือธรรมชาติมาใช้ แต่ว่าเรื่องธรรมดาแต่มันลึกหน่อย เป็นเรื่องทางวิญญาณ ต่อมาโอ้มันก็อยู่ตรงนี้เอง เป็นเรื่องธรรมดา จนถึงกับธาตุตามธรรมชาตินะเหมือนกับธาตุวัตถุเหมือนกัน เพราะมันเป็นสิ่งที่มีเหตุมีปัจจัยหมุนไปตามเหตุตามปัจจัย เป็นเช่นนั่นเองตามกฎ แห่งอิทัปปัจจยตา ความสุขนี่มันก็เท่านี้มันก็เท่านี้มันก็เช่นนี้มันก็โอ้ย กูไม่เอากับมึงแล้ว คือมันเท่านี้มันแค่นี้
ครับแค่นี้ครับขอบคุณครับ
เช่นนั่นเอง วิเศษที่สุดเป็นหัวใจของพุทธศาสนาแต่ไม่มีใครสนใจ มันจะหลุดพ้นออกไปได้ด้วยการเห็นความเป็นเช่นนั่นเองของสิ่งทั้งปวง ไม่เข้าไปสู่บ่วงของอะไรอีก ไม่คือไม่รักและไม่เกลียดอะไรอีก พูดให้เป็นวิทยาศาสตร์แบบที่เขาพูดกันสนุกสนาน ในหมู่นักคิดเนี่ย ก็พูดกันได้มากพูดกันได้ไม่รู้จบ ความเป็นเช่นนั้นเองความเป็นเช่นนั้นเอง ไม่เป็นบวกไม่เป็นลบ ไม่เป็น positive ไม่เป็น negative ไม่เป็นดีไม่เป็นร้ายไม่เป็นอะไร มันเป็นธรรมดา เป็นสมดุลเป็นธรรมดา นั่นจิตจึงรักไม่ได้ชังไม่ได้ ไม่มีอภิชฌาคือรักไม่มีโทมนัสคือเกลียด เพราะเห็นความเป็นเช่นนั้นเองของสิ่งเหล่านั้น นั้นเราจะ พอมองเห็นได้ว่ามันไม่เป็นบวกมันไม่เป็นลบ ถ้ามันมีความหมายแห่งบวกอยู่มันก็รักมีความหมายแห่งลบอยู่มันก็เกลียด หมอคนหนึ่งถามผมว่าไม่สบายด้วยโรคอะไร ผมบอกไม่สบายด้วยโรคเช่นนั่นเอง โรคชื่อว่าโรคเช่นนั่นเอง ความเป็นเช่นนั่นเอง เขาเลยชอบใจใหญ่ แล้วคุณจะกินยา อะไรแก้โรคนี้ ก็กินยาชื่อเช่นนั่นเองอีก ชื่อเรียกว่าโรค เขาเลยชอบใจใหญ่ เขารู้ธรรมะได้ ฉันไม่ได้เป็นโรคอะไรนอกจากโรคเช่นนั่นเอง จะกินยาอะไรกินยาเช่นนั่นเอง เพราะความทุกข์มันก็เช่นนั่นเองนิพพานมันก็เช่นนั่นเอง เช่นนั่นเองมันก็ ก็ก็แก้ ต่อสู้ทำลายกันไปเองได้ หัวใจของพุทธศาสนา ที่เขาทิ้งไม่ <laughs> ยุ่งอยู่ในพระปิฎกไม่เอามาพูดกัน ไม่ยอมเอามาพูดกัน ถ้ามาพูดก็พูดกันอย่างผิดๆที่บางคนก็คิดว่าผมเอาเรื่องอะไรเมคอัพขึ้นมาเอง ที่จริงมันเป็นเรื่องในพระไตรปิฎกที่มีอยู่แล้วที่เขาไม่เอามาพูดกัน พอเรามาพูดเขาก็หาว่าเรานี่ ประดิษฐ์อะไรขึ้นมาหลอกคน อ้าวมีปัญหาอะไรอีกนาฬิกาเตือนนั้น คุณรู้เรื่องเช่นนั่นเอง ไว้พอสะสมไว้พอสำหรับเชื่อ ออกไปศึกออกไปนี่ เอาอาวุธเช่นนั่นเองไปแก้ปัญหาทุกอย่างทุกประการ อะไรอะไรมันชื่อเช่นนั่นเองหมด อะไรอะไรเกิดขึ้นก็หัวเราะเยาะไว้ทีก่อนไอ้เช่นนั่นเองมาอีกแล้ว ได้ลาภหรือเสื่อมลาภ เช่นนั่นเอง ได้ยศหรือเสื่อมยศก็เช่นนั่นเอง ได้นินทาได้สรรเสริญก็เช่นนั่นเอง ได้สุขได้ทุกข์ก็เช่นนั่นเอง
เออ